Ultimate Thai Music ช่องสำหรับผู้ที่รักเสียงขิม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ